ทำอะไรกันอยู่เด็กๆ
เองนี้แม่
กวินลองเล่นกวินลองเอาสัตว์มาเทอีกครั้งไหมครับ
เด้
เอาเทเลยแล้วกวินก็ใส่อีก
หนูอยากเล่นนี้หนูอยากเล่นอันอื่น
ได้ได้ได้ กวินลองใส่ถะใส่อีกไหมลูก
แม่หนูขอเล่นนี้นะ
ได้ไม่มีปัญหาหรอก
แม่
ครับ
แม่ ตอนที่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน
แม่ อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ใช่ต้องอันนี้อ๋อ จีราฟอยู่ไหน จีราฟไว้ตรงนี้เหรอ
น้องแกล้งหรือเปล่า
ไม่ใช่แกล้งตัวไปนี่มังกี้มังกี้ส่วนอันนี้หมีภูไม่ได้อัน นี่ นี่ เรามาเล่นนี้กัน
ไหนกวินพูด I love you ยัง
แม่ ดู
I love you ยัง
I love you I love you
รักที่สุด
กวินกวินพูด วินเยี่ยมก่อนเลย วิน
กวินกอดเจเจยังวันนี้ นี่มัน
เจ๊เจ๊
กอดหรือยังอะกอดกันหน่อยเร็วเจเจกอดกันหน่อย
เจ๊เจ๊กันตรงไหน
เจเจกอดน้องหน่อยเร็วน้องคิดถึง โอเคลาไปก่อน
นี่นะดูนี่สิ เดี๋ยว
บายบายสวัสดีครับก่อนเลย
แม่แม่จ๋าแม่
รักที่สุด ไหนพูดรักที่สุดก่อน
แม่จ๋าดูนี่ เดี๋ยวดูนี่นะ เดี๋ยวหนูจะทำเป็นชื่ออะไร